ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องของการกินแป้งนะครับผมกังวลมากๆเลยว่าต้องกินแป้งแบบไหนดีช่วงนี้ฉันกำลังลดน้ำหนักฉันกำลังดูแลเรื่องสุขภาพฉันต้องลดแป้งฉันต้องเลิกกินแป้งไหมดูคลิปนี้ให้จบครับผมแล้วคุณจะเข้าใจว่าการกินแป้งเนี่ยสำคัญยังไงนะครับ โอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซี เอ Story นะครับผมวันนี้นะฮะเราก็จะมีเรื่องมาแชร์ให้กับทุกคนได้ฟังอีกแล้วนะครับผมก็หลายๆคนตอนนี้ก็กังวลเรื่องของการกินแป้งมากๆเลยว่าเฮ้ยฉันกินแป้งขาวไม่ได้ฉันกินข้าวขาวไม่ได้เดี๋ยวฉันจะอ้วนขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับหรือบางคนเนี่ยเฮ้ยฉันจะลดน้ำหนักฉันจะผอมเนี่ยเฮ้ยฉันกินข้าวไรซ์เบอร์รี่เลยฉันกินข้าวไรซ์เบอร์รี่เยอะๆกินขนมปังโฮลวีตเยอะๆแล้วฉันจะผอมนะครับอันนี้นะครับผมต้องมาทำความเข้าใจกันให้มันลึกซึ้งสักนิดหนึ่งนะครับผมเพราะว่าบางคนอาจจะยังเข้าใจผิดอยู่นะครับบางคนอาจจะคิดว่าฉันกินข้าวไรซ์เบอร์รี่ฉันจะผอมฉันกินข้าวไรซ์เบอร์รี่เยอะเลยกินเยอะ คือฉันก็จะตะบี้ตะบันกินข้าวไรซ์เบอร์รี่เยอะๆกินข้าวกล้องข้าวที่ไม่ขัดสีเยอะๆฉันจะได้ผอมไวๆนะครับอันนี้ก็ยังเป็นความคิดที่ผิดอยู่นะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วนะครับไม่ว่าคุณจะกินข้าวประเภทไหนคุณจะกินแป้งประเภทไหนก็แล้วแต่นะครับสิ่งที่คุณยังได้รับอยู่ก็คือพลังงานนั่นเองนะครับพลังงานเนี่ยมันจะอยู่ในทุกๆอาหารที่เรากินและ ข้าวขาวแป้งขาวข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวไม่ขัดสีข้าวกล้อง ขนมปังวงโฮลวีตอะไรก็แล้วแต่นะครับของพวกนี้อยู่ในกลุ่มของแป้งซึ่ง เป็นกลุ่มให้พลังงานและก็เป็นกลุ่มให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้คือเหมือนกันแต่ว่ามันจะมีแยกย่อยไปต่างหาก เรื่องของสารอาหารบางตัวนะครับผมที่มันจะมีแยกย่อยกันไปแต่สิ่งที่ได้รับเท่าๆกันก็คือพลังงานนั่นเองนะครับในข้าวขาวแป้งขาวเนี่ยหนึ่งร้อยกรัมเราได้พลังงานสองร้อยแคลอรี่ ในข้าวไรซ์เบอร์รี่ในขนมปังโฮลวีต ในหนึ่งร้อยกรัมเราก็ได้พลังงานสองร้อยแคลอรี่เท่ากันนะครับนี่เราต้องรู้เอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่กำลังตะบี้ตะบันกินข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องกินขนมปังโฮลวีตแบบเยอะในทุกๆวันแล้วผลลัพธ์ยังไม่เกิดให้รู้เอาไว้เลยว่าคุณกินมันเยอะเกินไปครับ แน่นอนว่ามันไม่ดีเหรอ สารอาหารมันดีครับผมในข้าวที่ยังไม่ขัดสีในขนมปังโฮลวีตสารอาหารมันเยอะมากมันดีกับร่างกายครับแต่ว่าถ้าคุณกินเยอะจนเกินไปพลังงานที่ได้รับอย่าลืมว่ามันมี limit นะครับร่างกายของคนเราเนี่ยมันมี limit ในการรับพลังงานถ้าเรากินมันเยอะจนเกินไปมันก็กลายเป็นพลังงานสำรอง และซึ่งพลังงานสำรองที่ผมพูดถึงก็คือรูปแบบของไขมันในร่างกายของเรานั่นเองที่มันทำให้เราตัวใหญ่ขึ้นเราทำมันทำให้เราตัวอ้วนขึ้นเนี่ยที่มันทำให้แขนย้อยแขนยานมีพุงเพิ่มขึ้นมามีห่วงยางอะไรพวกนี้ก็คือพลังงานสำรองของร่างกายของเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรากินโดยไม่คำนึงถึงสิ่งที่ร่างกายจำเป็นต้องมีหรือจำเป็นต้องกินเนี่ยมันก็มีโอกาสสูงมากๆเลยที่ต่อให้คุณกินข้าวที่มันดีต่อสุขภาพแค่ไหนก็แล้วแต่คุณขนมกินขนมปังโฮลวีตที่มันดีต่อสุขภาพร่างกายมากแค่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยถ้าคุณกินมันเยอะจนเกินไปเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเราให้พลังงานกับร่างกายเยอะจนเกินไปและไขมันคุณก็ยังไม่ลดอยู่ดีนะครับผมนะครับทีนี้ก็เข้าใจเรื่องพลังงานกันแล้วนะครับทีนี้งั้นแสดงว่าฉันก็ไม่จำเป็นต้องกินข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็ได้สิหรือไม่ต้องกินข้าวที่ไม่ขัดสีก็ได้สิใช่ไหม จริงๆแล้วเนี่ยถ้าผมให้ผมแนะนำนะครับผมก็แนะนำว่าให้กินข้าวที่ไม่ขัดสีเถอะเพราะว่าสิ่งที่เราได้รับคือวิตามินและแร่ธาตุด้วยนะครับที่มันพ่วงมากับข้าวที่ยังไม่ขัดสีนะครับผมซึ่งในข้าวขาวเนี่ยแป้งในข้าวขาวในแป้งขาวเนี่ยมันถูกขัด สีออกไปแล้วซึ่งสารอาหารมันก็ออกไปด้วยนะครับผมแต่ มันมีข้อดีข้อด้อยของแต่ละอย่างด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมอย่างเช่น ข้าวที่เป็นข้าวขาวแป้งขาวเนี่ยสำหรับคนที่ ต้องใช้แรงงานพูดอย่างนี้ดีกว่าสำหรับคนที่ต้องใช้แรงงานนะครับใช้แรงเยอะๆและก็ต้องใช้แรงในทันทีเนี่ยแนะนำว่าถ้ากินข้าวขาวเนี่ยก็ไม่เป็นปัญหานะครับไม่เป็นปัญหาเลยเพราะว่าคุณกินแล้วคุณได้ใช้งานร่างกายทันทีนะครับได้ใช้พลังงานที่คุณกินเข้าไปทันทีเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องพลังงานที่มันจะตกค้างหรือเหลือกับร่างกายเท่าที่ควรนะครับผมแต่สำหรับใครก็แล้วแต่ที่ทำงานออฟฟิศทำงานที่ไม่ได้เดินไม่ได้ active นะครับไม่ได้ยกของตลอดเวลา แนะนำว่าให้กินข้าวที่ไม่ขัดสีแทนนะครับผมเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยถ้าเราไม่ค่อยได้ใช้งานมันเท่าไหร่เนี่ย พลังงานที่เราได้รับเข้าไปจากแป้งเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยได้ใช้นะครับซึ่ง ถ้าเป็นข้าวที่ไม่ขัดสีเนี่ยมันจะค่อยๆกลายเป็นพลังงานให้กับร่างกายของเราคือมันจะ ข้าวที่ไม่ขัดสีหรือแป้งที่เป็นโฮลวีตเนี่ยมันจะกลายเป็นพลังงานได้ช้านะครับด้วยความที่มันกลายเป็นพลังงานช้าเนี่ยมันก็จะตอบโจทย์กับร่างกายที่ร่างกายที่ไม่ค่อยได้ใช้พลังงานหรือใช้พลังงานน้อยเพราะมันจะค่อยๆปล่อยพลังงานออกมาร่างกายก็จะค่อยๆดึงพลังงานออกมาใช้มันจะตอบสนองกันพอดีซึ่งมันจะทำให้พลังงานที่ได้รับเนี่ยไม่ออกมาเยอะจนเกินไปจนร่างกายเอาไปใช้ไม่ทันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของข้าวที่ไม่ขัดสีนั่นเองนะครับผม สรุปแล้วโดยรวมนะครับผมไม่ว่าคุณจะเป็นกินข้าวขาวแป้งขาวกินข้าวที่ขัดสีเอ้ยกินข้าวที่ไม่ขัดสีแป้งโฮลวีตอะไรพวกนี้นะครับผมก็อยู่ที่ตัวเรานะครับว่ากิจกรรมที่เราทำอาชีพที่เราทำนะครับหน้าที่การงานที่เราทำเนี่ยมันเป็นแบบไหนถ้าผมจะให้แนะนำสำหรับใครที่ไม่ค่อยได้ใช้พลังงานก็กินข้าวที่เป็น เป็นแป้งที่ไม่ขัดสีเป็นแป้งโฮลวีตข้าวที่ไม่ขัดสีเถอะนะครับผมหรือถ้าใครที่ ช่วงเช้าไม่ค่อยได้ใช้แรงก็อาจจะเป็นข้าวที่ไม่ขัดสีแทนหรือจะเป็นถ้าเป็นช่วงเที่ยงและรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยตอนเย็นจะไปออกกำลังกายเนี่ยก็กินข้าวขาวในช่วงมื้อเที่ยงก็จะเป็นอะไรที่ปกติวิสัยที่เราก็ใช้ชีวิตประจำวันของเราไปนะครับแล้วก็ก่อนออกกำลังกายเนี่ยเราก็สามารถที่จะหาอะไรที่มันเป็น ขนมปังขาวหรืออะไรก็ได้ถ้ารู้สึกว่าตัวเองต้องใช้พลังงานเยอะต้องวิ่งเยอะในช่วงเย็นเนี่ยก็อาจจะกินขนมปังนะครับเพิ่มเติมเข้าไปอีกสักหนึ่งแผ่นก็ได้เพื่อที่ว่าร่างกายเราจะได้มีพลังงานที่จะไปทำกิจกรรมนั้นๆนะครับผมก็อยู่ที่กิจกรรมของแต่ละคนละกันนะครับว่ามันใช้มากใช้น้อยแค่ไหนนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบวิดีโอคลิปนี้นะครับแล้วก็อยากจะได้ข้อมูลดีๆเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับผมเผื่อถ้ามีคลิปวิดีโอใหม่ๆมาเนี่ยก็จะได้มีการแจ้งเตือนให้กับทุกคนได้ได้เข้ามารับชมรับฟังก่อนใครเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะมีอะไรมาพูดคุยเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ล่างได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ